บ้านหนองซ่อนจะเป็นทีมไลฟ์ของพาเพลินเพิ่นไลฟ์ให้เบิ่งฟรีนะครับวันที่สิบแปดเนาะแต่ในส่วนในกลุ่มปิดแล้วคือโดชมฟรีหมดเลย ในช่วงกรุงเทพนี่คือหน้าบานนท์รับหน้าที่นะครับไล่บานนท์ไล่ซูมืออยู่แล้วทำมือใดมีสัญญาณแม่ไม่มีสัญญาณก็คือบ่ได้ไล่ มือนี้บานนท์สิไล่ชดเชยค่ากาแฟของแม่หนึ่งลพบุรีโอนกาแฟมามืออยู่อัน มืออยู่บันโพนเนาะเพิ่นโอนค่ากาแฟมาบานนท์ไล่บ่ได้สัญญาณมัน สัญญาณมันล่มนะบันโพน บานนท์สิไล่เบิ่งมือนี้แหละ อันมาก่อนทั่วกรุงเทพแม่แม่มือแรกอยู่ที่หลังปั๊มปตทปู่เจ้าสมิงพายบุษยามาสำลงใต้เฮานี่แม่แม่ สมัยตะกี้บนนก็มาเลาะแหละๆทั้งบนนอยู่ไอ้ที่ท้ายบ้านใหม่เนาะโรบินสันท้ายบ้านใหม่สมุทรปราการ มาเป็นผู้ซอยผู้จัดการโรงหนังอยู่หั่นตะกี้ก็เลาะอยู่สมุทรปราการพี่แล้วแต่ว่าเป็นทินเจ้าของพี่แล้วแม่ ไปมาไปมาบางกะปิ กะปิสมุทรปราการเนาะสายหนึ่งสี่หาสุดสาย สมัยเจ้าของเรียนเทพสมัยข่อยเป็นผู้บ่าวน้อยดอกวะ สู้มือนี่ข่อยเฒ่าแล้ว มันหมานว่าสันแม่มานี่เพิ่นว่าเมื่อคืนสมุทรปราการฝนตกสอดแมนครับแม่เป็นครับยายอยู่พระรามสองจ้ะ พระรามสองบ่ไกลบ่ไกลครับ ยะคุณยายพินมักมวนมาเด้อแม่ยายคุณยายมากินต้มใส่งัวน้อย บ่ไก่ครับแต่บ่มามื้อนี้ก็บางบ่ออีกมื้อนึงก็ถือว่าไกลคือกันครับ เลยตลาดรวยทรัพย์ไปหน่อยเดียวครับ สวัสดีแม่ปรานอมครับน้องนนท์สู้ๆนะติดตามไปจ้าขอบคุณครับขอบคุณทุกการกดติดเมื่อวานนี้ มื้อแลงเจอกันครับสวัสดีแม่เอโบเรียนชุมชุมแพฝนตกบ่แม่เอ บ่ได้เห็นแม่เอซาเพิ่นว่าสิบปีลำเศร้าปีลำจากบ่เห็นกวางมายามบางเขาคือเราได้เห็นเจ้าเทื่อเดียวบ่ได้เห็นข่อยอีกปีนึงแล้วเด้บัดนี้เจ้าอยู่ดีมีแฮงเด้อแม่เอ คิดฮอดสุผู้สุคนคือเก่า คิดฮอด คันได้หนีจากปัจจุบันนี่ก็คิดฮอดแนวฝากแนวตอนอีแม่เอามาฝากเนาะ สารบ่ได้แรงน้ำใจครับ บ่นุ่นมาปีแรกบ่นุ่นก็ประทับใจเลยย่างไก่บ้านเพิ่นนี่เอิ้นกินข้าวอยู่ใส่ลายใส่ลายบ่นุ่นมาคืออยู่นะเอ้าคือฮู้จักข่อย อีสานบ่แรงน้ำใจฮักแพงแบ่งปัน อีสานมักม่วนอีสหลาย บุญหลายบ่อีหยังเพิ่นมีบุญตลอดบ่ว่าสิปิดพักวงก็มีบุญเข้าพรรษาบุญเข้าประดับบุญเข้าจี มีบุญตลอดอีสานบุญหลายอยู่อีสานปีนี้บ่นุ่นได้ได้ปิดทองฝังลูกนิมิตสิบแปดได้หลายกว่าซุปีพร้อม ชลบุรีฝนตก ดีไม่เลื่อนเรียนสาจะตกครับ สวัสดีพ่ออำนวยครับ คำพูนร่วมมิตรแมนบอพ่อสวัสดีแม่ธีรยุทธศรีบัวครับ ใจเกินร้อยสิไปเบิงอีกเพราะกลับบ้านบุญเดือนซีบ้านไร่ใต้พี่บูลบ่ได้เบิงบ่ร้อยเรื่องราวหลากหลายร้อยความประทับใจ นะครับทุกๆสนามที่ผ่านมายากแน่ง่ายแน่คุรีคูจอ หาแม่ไปยามพี่ยามน้องบ้านนั้นบ้านนี้นะครับนะครับเดินทางมาสิเบิดแล้วสิปิดวงแล้ว ปีหน้าฟ้าใหม่พบพ่อกันไหมบ่นนปีนี้บ่นนบ่ได้ไปยามบ้านจักเทื่อบ่ได้ไปยามทั้งพิษณุโลกจะไปรับนครสวรรค์ก็ได้ผ่านแต่หน้าบ้านเจ้าของ เนาะแม่รัฐก็บ่มายามบ่นนจักเทื่อเด้ ปีหน้าบ่นนก็เลยบ่มายามแม่รัฐแล้วอยู่บ้านให้แม่รัฐมาเฮ็ดผู้เดียว อ๋อมื้อนี้อยู่ร้อยเอ็ดนะฮะเดี๋ยวเล่นขอนแก่นหรือหนองบัวจะไปหาจ้าบ่นนแม่แม่เอมีอยู่วันที่สิบสงสารเพิ่นว่า นี่แหละชีวิตหมอลำแม่ ว่าบ่นนเป็นทหารนี่ลำบากก็ ลำบากเราเด้นะครับแต่การมาอยู่กับหมอลำนี่คือลำบาก ลำบากกว่าท่า เอาย่างซะเถาะ ย่างเถาะย่างเถาะ ลำบากลำลำบาก ทุกอย่างเลยแม่นะครับลำบากมองอยู่มองกินมองเศร้ามองอยาก ลำบากบ่คืออยู่ทั้งบ้านเฮาทั้งบ้านเฮาเพราะอันได้อาศัยวัดได้อาศัยฮ่มไม้ได้อาศัยบ้านพี่บ้านน้องบ้านพ่อบ้านแม่ถ้ามากรุงเทพนี่แล้วเบิดสิทธิ์เลยครับ ไม่มีเงินอยู่ไม่ได้กรุงเทพมหานคร เดี๋ยวนี้คิวงานอยู่ขอนแก่นร้อยเอ็ดขอนแก่นร้อยเอ็ดสารคาม เพชรบูรณ์ คิวงานคอยแล้วนะครับทั้งพุ่นเบิดแล้วแม่แม่ กาฬสินธุ์ก็เหลืออีกสองงานนี่บอกก็เบิดแล้วนี่บ่นนบ่ถือแม่นครับมากรุงเทพนี่บ่มีเงินอยู่บ่ได้เด้แม่อยู่ร้อยหนึ่งกรุงเทพซ้ำสิบบาทยี่สิบบาทบ้านเฮามันบ่คือบ้านทางอีสานนี่ห้าบาทสิบบาทยังพออยู่ได้อยู่กรุงเทพนี่โอ้ยถือว่าแต่ย่างออกจาก ห้องจากออกหยังเป็นเงินเบิดเข้าห้องน้ำก็เสียเงิน ทุกอย่างคือใช้เงินหมดเลยมนุษย์มาอาศัยอยู่กรุงเทพต้องเก้าปีสิบปี แต่จบมสาม มาเฮ็ดงานมาเรียนอยู่กรุงเทพ จนได้เมื่อคืนบ้านเจ้าของ